Garage Pro วันนี้เรามีหนึ่งในรถกระบะที่หลายคนรอคอยมากที่สุด และเป็นรุ่นที่ถูกพูดถึงอย่างมากทั้งในไทยและต่างประเทศ กับการเปิดตัวครั้งใหญ่ของ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Triton Pickup รุ่นใหม่หมดจดที่ทั้งแข็งแกร่งขึ้น ดุดันขึ้นและล้ำสมัยที่สุดตั้งแต่เคยมีมา เป็นเจเนอเรชันล่าสุดที่ Mitsubishi ตั้งใจยกระดับให้กลายเป็นรถกระบะที่ใช้งานได้ครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะใช้ทำงานจริงจังหรือใช้ออกทริปท่องเที่ยวก็พร้อมลุยได้ทุกเส้นทาง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่ต้องบอกเลยว่า Triton สองพันยี่สิบหก มีการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกโฉมไปจากรุ่นก่อนอย่างสิ้นเชิง ดีไซน์ด้านหน้ามาในสไตล์ใหม่ที่แข็งแกร่งและทรงพลัง โดยใช้ดีไซน์ Dynamic Shield แบบปรับปรุงใหม่ทำให้หน้ารถดุดันขึ้นกว่าเดิมมาก กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงเหลี่ยมดูมีอำนาจ บวกกับไฟหน้า แอล อี ดี แบบ สอง ชั้นที่แยกเป็น Daytime Running Light ด้านบนและไฟหลักด้านล่างช่วยให้ลุคโดยรวมดูทันสมัย และมีเอกลักษณ์แบบรถกระบะพรีเมียมยุคใหม่ กันชนหน้าถูกออกแบบให้หนาและดูทนทานมากขึ้น พร้อมแผ่นกันกระแทกด้านล่างที่ช่วยเพิ่มทั้งความปลอดภัยและความสวยงาม ฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนแบบสปอร์ต เพิ่มคาแรคเตอร์และช่วยให้รถดูบึกบึนแบบรถลุยตัวจริง มาที่ด้านข้างตัวถังมีสัดส่วนที่แข็งแกร่งขึ้นด้วยเส้นสายแบบเหลี่ยมคมตั้งใจ บ่งบอกถึงความมั่นคงและความพร้อมใช้งาน ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ช่วยให้ภาพลักษณ์ดูทันสมัยขึ้นมาก ระยะฐานล้อถูกปรับให้สมดุลมากขึ้นเพื่อให้เกาะถนนดีขึ้น และเพิ่มความนุ่มนวลเวลาขับทางไกล กระบะท้ายก็ถูกออกแบบใหม่ให้กว้างขึ้นกว่าเดิม ทำให้การบรรทุกของมีความคล่องตัวมากขึ้น ขอบกระบะลดระดับลงเล็กน้อยจึงยกของขึ้นลงได้ง่ายไม่ต้องออกแรงมากเหมือนรุ่นก่อน ไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ตัวทีแบบใหม่ให้แสงสว่างชัดเจนและดูสวยงามมีเอกลักษณ์ มาพร้อมกันชนหลังแบบเสริมความแข็งแรง ซึ่งช่วยในการขึ้นลงกระบะได้ง่ายขึ้นด้วย เปิดประตูมาดูภายในกันบ้างต้องบอกเลยว่า Mitsubishi ทำการบ้านอย่างหนักและพัฒนาห้องโดยสารแบบคนละโลกกับรุ่นก่อน ภายในของ Triton สองพันยี่สิบหก มาในสไตล์ที่มุ่งเน้นทั้งความพรีเมียม ความสปอร์ตและความทนทานในเวลาเดียวกัน คอนโซลกลางออกแบบใหม่ทั้งหมดใช้วัสดุแบบ soft touch ผสมสีเมทัลลิกและเส้นสายแบบสปอร์ต หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางล่าสุด ยู ไอ ใช้งานง่ายและลื่นไหลกว่ารุ่นก่อน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่หุ้มหนังเต็มใบ จับถนัดและดูหรูขึ้นอย่างชัดเจน เบาะนั่งใช้วัสดุหนังสังเคราะห์ผสมหนังแท้ ตัดเย็บแบบสปอร์ตเพิ่มความกระชับและความสบายในการขับไกลไกลเบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง มาพร้อมระบบอุ่นและระบบระบายอากาศในบางรุ่น ช่วยให้ขับแบบสบายสุดในทุกสภาพอากาศ พื้นที่เบาะหลังได้รับการออกแบบให้รองรับผู้โดยสารได้ดีขึ้น มีพื้นที่ช่วงขาเพิ่มขึ้นทำให้นั่งสบายกว่าเดิมอย่างชัดเจน เหมาะทั้งสำหรับใช้งานทั่วไปหรือเดินทางไกล ช่องชาร์จ ยู เอส บี ทั้งแบบ A และ C มีครบครันช่องแอร์ด้านหลังช่วยเพิ่มความเย็นสบายสำหรับทุกที่นั่ง ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ทำงานเงียบและรักษาอุณหภูมิได้แม่นยำ คอนโซลมีช่องเก็บของหอลายจุดทั้งที่ประตูช่องลับด้านหน้าและกล่องเก็บของใหญ่ตรงกลางทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกขึ้นมาก ในด้านสมรรถนะ Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร บีเทอร์โบรุ่นใหม่ให้กำลังสูงสุดราว สองร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิดประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร เป็นแรงม้าและแรงบิดที่มากที่สุดเท่าที่ไททันเคยมีทำให้การเร่งแซงและการใช้งานบรรทุกทำได้ดีขึ้นแบบสัมผัสได้ทันที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์